อยู่ในช่องเอเลียสเปนะคะ วันนี้หนูก็จะมาให้อาหารกระต่าย
ป่ะวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนลูก
อืม
ปิ่นฟ้าฟาร์ม
ใช่
ที่จังหวัดปทุมอ่ะเดินค่ะเดิน
นี่ ระหว่างตอนนี้ก็มี
อ่า
สวนสวน
อ่าไปลูก แหมสกิปตื่นแล้วครับ บาย
เปิดยังไงนะ
<laughs> อืม เปิดยังไง <laughs> นั่นไงหนูว่าหยิบหยิบขึ้นลูกโอ้ยระวังลูก อ่า เก่งมาก อ่า ปิดลูก ป๋ามาปิดให้หน่อยดิ มาว่ามันกินไม่ไหวแล้วมั้งหืม ฮะ กระต่ายเต็มเลย เห็นไหม น่าเอลียาป้อนตัวที่นั่งอยู่บนนั้นดิลูก อ่ะเห็นไหมมันมองหาอยู่อะปะ
อืม แกะ
แรงแรง
อืม
บาแกะให้หน่อย <laughs> อ่ะไป ลองซิเขากินไหม <laughs> ลองอีกตัวที่มันอิ่มแน่ๆเลยมาว่า
จริง